View Mode Setting เป็นการตั้งการทำงานของช่องมองภาพ EVF และจอ LCD หลังตามการทำงานของ Eye Sensor สามารถเลือกได้ ห้า รูปแบบด้วยกัน การปรับตั้งเนี่ยให้เข้าไปที่เมนู Setup Screen Setup View Mode Setting เลือก Shooting เพื่อปรับการทำงานของ EVF และ LCD ในการใช้งานถ่ายภาพ เลือก Playback เพื่อปรับตั้งการทำงานของ EVF และ LCD ในการใช้ดูภาพในการ์ด Shooting จะเลือกได้ ห้า แบบนะครับ ก็คือ Eye Sensor เมื่อมองภาพที่จอ EVF จอ EVF จะทำงานเพียงจุดเดียวนะครับ LCD ไม่ทำงาน เมื่อเอาตาออกจาก EVF ก็จะตัดการทำงานมาที่จอ LCD LCD Only ทำงานเฉพาะ LCD ตลอดเวลา EVF Only แสดงภาพเฉพาะ EVF ตลอดเวลา EVF Only บวก Eye Sensor เมื่อมอง EVF จอ EVF จะเปิดการทำงาน พอเอาตาออกจาก EVF จะตัดการทำงาน ส่วน LCD ไม่ทำงานเลย Eye Sensor บวก LCD Image Display จะทำงานตาม Eye Sensor สลับไปสลับมาระหว่าง EVF และ LCD นะครับ ในโหมด Playback เนี่ยเราใช้ตั้งการทำงานเมื่อเวลาเราดูภาพนะครับ จะมีตัวเลือกก็คือ Eye Sensor ทำงานสลับระหว่าง LCD กับ EVF ตามการมองช่องมองภาพนะครับ LCD Only จะแสดงภาพที่ LCD อย่างเดียวเท่านั้น EVF Only จะแสดงภาพที่ EVF อย่างเดียวเท่านั้น